นี่เราจะ มาแนะนำเรื่อง การเปลี่ยน คอยล์เย็น ของรถ Toyota yaris ก็ อย่างที่เห็นแหละ กองพะเนินทึก รถรุ่นนี้รื้อค่อนข้างยากมากเพราะต้องรื้อแผงคอนโซลออกมาทั้งหมด สาเหตุที่รื้อก็เพราะว่าตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยมันรั่ว เนี่ยสังเกตเห็นว่ามันมีรอยรั่วมาเนี่ยน้ำยามันรั่ว พอรั่วก็ทำให้ สารทางความเย็นเนี่ยเล็ดลอดออกมาได้ ก็ไม่มีแรงอัดในระบบ ถ้าไม่มีน้ำยามันก็ไม่เย็น ถ้ามีความเย็นก็ต้องมีน้ำยาเพราะฉะนั้นระบบทุกระบบระบบทุกชิ้นส่วนจะต้องทำงานสัมพันธ์กันเพื่อความเพื่อเกิดความสมดุล ทำไมถึง คอยล์เย็นถึงมีบทบาทสำคัญมากในการทำให้รถยนต์มีความเย็นจริงๆแล้วรถยนต์มันจะเป็น เป็นระบบปิดก็คือเติมน้ำยาเข้าไปแล้วมันจะ ออกไม่ได้ แต่ปรากฏว่ารถคันนี้เติมเท่าไหร่ก็ปีหนึ่งเติมประมาณห้าครั้งซึ่งผิดปกติ ก่อนอื่นเรา จะมาเล่าถึงระบบการทำงานของแอร์รถยนต์ก่อนว่ามันทำงานไง เริ่มต้นจาก คอมเพรสเซอร์ตัวตัวตัว ตัวกำลังหลัก คอมเพรสเซอร์เป็นตัวสร้างแรงดัน สร้างแรงดันให้ระบบแอร์เกิดแรงดันเพื่อเพื่อส่งท่อน้ำยา มาที่คอยล์เย็นเริ่มต้นเลยนะครับ เอ่อ เรานึกถึงคอมเพรสเซอร์ ก็อัดน้ำยาออกมาที่ท่ออัด แล้วก็จะไหลผ่าน dryer ก็คือตัวกรองฝุ่นกรองอากาศ แล้วก็มาที่ คอยล์ร้อน หน้าหม้อน้ำ เนี่ย การที่น้ำยาออกจาก คอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็นลักษณะของแก๊ส เมื่อแก๊สถูกอัดมาที่คอยล์ร้อนก็จะเปลี่ยนสถานะตัวเองเป็นของเหลว สังเกตเห็นว่ารถยนต์คันไหนที่พัดลมหน้าหม้อน้ำมัน ไม่ไม่ทำงาน ก็คือแอร์ก็จะไม่เย็นเหมือนกันเพราะสาเหตุเนื่องจากว่า ของเหลวหรือว่าแก๊สตัวนี้ ไม่ได้รับการระบายความร้อนที่ดีเพราะฉะนั้น ท่านหลายท่านคงจะสังเกตดูว่า แอร์ยนต์เอ๊ะทำไมวิ่งไม่อยู่มัน ปกติมันเย็นแต่อยู่ๆมันร้อนเออก็ต้องไปดูที่ พัดลมหน้าหม้อน้ำด้วยว่ามันทำงานไหม พัดลมไม่ทำงาน หม้อน้ำเดือดหรือร้อนจัด อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้แอร์ไม่เย็นได้ ฟิวขาด ฟิวขาดแค่ตัวเดียวห้าบาททำให้แอร์รถยนต์ทั้งคันก็ไม่เย็นได้เหมือนกัน นั้น การที่แอร์จะไม่เย็นเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุเพราะฉะนั้น ให้ท่านฟังอย่าเลื่อนไปไหนและจะรู้ถึงพริกถึงขิงว่าแอร์รถยนต์ไม่เย็นด้วยมีสาเหตุด้วยประการใดสามารถเช็คด้วยตัวของท่านเองได้ ง่ายๆครับ ไม่ต้องเครียด ก็คือ ละ อัดคอมเพรสเซอร์ตัวคอมเพรสเซอร์อัดน้ำยามา ที่กรองมาที่ตัวแผงคอยร้อน แผงคอยร้อนก็คืออยู่หน้าหม้อน้ำนั่นเองถ้าใครไม่รู้จัก อยู่หน้าหม้อน้ำเวลาท่านเปิดแอร์ลอง ลองลองไป ไปเดินดูหน้าหม้อน้ำรถยนต์ว่ามันต้องมีพัดลมหมุน เวลาแอร์ทำงานไม่ต้องหมุน เวลาแอร์ไม่ทำงานมันก็ตัดมันหยุดหมุนมัน หมุนหมุนหยุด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 หมุนหมุนนั่นเองทีนี้มันจะหมุนก็ต่อเมื่อ โปรแกรมตั้งให้มันหมุนมันจะหยุดเมื่อโปรแกรมตั้งให้มันหยุด โอเคผ่านไป ต่อไปก็น้ำยาถูกอัด เสร็จแล้วออกจากแผงคอยร้อน ก็จะมาที่ วาล์ว expansion valve ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ expansion valve นี่ expansion valve expansion valve นี่มีความสำคัญมาก สังเกตเห็นว่าตัวนี้จะมีกระเปาะอยู่มีน้ำยามีน้ำยาอยู่เพราะฉะนั้น การฉีดของ การฉีดน้ำยาของของ expansion valve เนี่ยขึ้นอยู่กับเปาะตัวนี้สั่งการ เมื่อมีอุณหภูมิเมื่อเมื่อห้องโดยสารมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นสูงกระเปาะตัวนี้ก็จะเลื่อนตัวให้น้ำยาฉีด เข้าไปใน ในตู้เนี่ยคือคือตู้คอยเย็นเอง นี่การฉีดอ่ะการฉีดมากฉีดน้อยขึ้นอยู่ความร้อนในห้องโดยสารก็คือกระเปาะตัวนี้จะควบคุม ให้ปลายปิดปลายเปิดในท่อเห็นไหมครับเนี่ย ปลายมีปลายอยู่ ปลายอยู่ทีนี้ เจ้าวาล์วตัวเนี้ย มันจะต้องทำการฉีดตลอดเวลา แอร์จะเย็นได้ มันจะต้องฉีดเป็นฝอย ฉีดเนี่ย เราเรียกว่าวาล์วลดแรงดัน แรงดันสูงๆอัดออกมา วิ่งตามท่อ เรามาเจอวาล์วตัวนี้ลดแรงดัน เราเรียกว่าวาล์วลดแรงดัน พอลดแรงดันเสร็จแล้วมันก็จะฉีดเป็นฝอยออกมา เข้าไปวิ่งตามท่อ เนี่ยก็อยู่ลักษณะนี้ นี่เออ เห็นไหมครับอยู่ลักษณะนี้ เออเราเรียกว่าวาล์ว expansion valve มีหน้าที่ ลดแรงดันและสร้างสเปรย์ของให้เป็นเป็นเป็นฝอย การจะเป็นฝอยได้ก็อย่างที่ผมบอกให้ฟังเมื่อกี้มีกระเปาะควบคุมอยู่ เพื่อเพิ่มหรือลดการฉีดสเปรย์เข้าไปใน ในวาล์วที่เห็นเป็นช่องๆเนี่ยก็จะมีน้ำยาวิ่งอยู่ พอน้ำยาวิ่งเข้าไปในท่อปั๊บก็เกิดการไหลวน ลักษณะของคอยเย็นเนี่ย ก็จะดูดเอาความร้อน ที่อยู่รอบๆตัวเราหรือว่าห้องโดยสารเนี่ยเข้าไป เพื่อเปลี่ยนสถานะ ตัวเอง แล้วเอาความร้อนไหลออกไปสู่ภายนอกท่อ ก็คือเราเห็นว่าจะมี ท่อดูดท่ออัดนั่นเองเพราะฉะนั้น เจ้าตัว วาล์วตัวนี้ถ้าเกิดว่า มันตันหรือมันเสีย ก็ทำให้ แอร์รถยนต์เราไม่เย็นได้เหมือนกัน คอยเย็นตัวนี้ถ้าเกิด เป็นช่อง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 เนี่ยเกิดการรั่วไหล เนี่ยสังเกตได้ว่าจะมีคราบอยู่เห็นไหมครับ คราบ คราบนี้คือน้ำยาน้ำยาที่เติมเข้าไปแล้วมันรั่ว โดยที่เจ้าของรถไม่รู้เรื่องเลยรั่วค่อยๆซึมทีน้อยวิธีสังเกตว่ามันรั่วคือคือ การรั่วของแอร์รถยนต์มันก็รั่วได้หลายจุด ตั้งแต่ซีลเอ่อ O-ring O-ring เห็นไหมนี่ O-ring นี่ O-ring สีดำๆแบบเป็น O-ring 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 เนี่ยที่กันรั่วกันซึม ไม่ได้มันไม่ได้อยู่เฉพาะตรงจุดนี้นะครับมันอยู่ตรงจุดทุกๆจุดที่เป็นรอยต่อเพราะฉะนั้น การที่แอร์เย็นก็สาเหตุหนึ่งจากหลายๆสาเหตุด้วยกันก็คือ ยาง O-ring เสื่อมสภาพ ไม่สามารถกักกันน้ำยาให้อยู่กับที่ได้มันเลยเกิดการรั่วเพราะฉะนั้น บางทีก็เป็นเส้นผมบังภูเขาได้แอร์ไม่เย็นเนี่ย ก็คือก็ต้องตรวจดูทีอย่างว่า ตรวจด้วยการเอาฟองสบู่เนี่ยใส่เข้าไปตามจุดรอยต่อต่างๆตามท่อจุดรอยต่อต่างๆ ถ้าเกิดว่าฟองสบู่ไม่ ฟองอากาศออกมาก็แสดงว่าจุดจุดนั้นแหละมี รอยรั่ว เราก็ทำการถอดออกมาแล้วเปลี่ยน O-ring จุดนี้ O-ring ก็บางบางรถบางรุ่นก็จะเป็นสีดำบางรุ่นก็เป็นสีเขียวแล้วแต่แล้วแต่ไม่แต่หน้าที่หลักของมันคือป้องกันการรั่วไหลนั่นเอง แต่คันนี้ O-ring ไม่เป็นไรแต่รั่วที่ท่อเนี่ย คอยเย็นเพราะฉะนั้น หลังจากน้ำยาถูกพ่นเข้ามานี่ดูแล้ว ด้วยวาล์วลดแรงดันเนี่ย ก็จะเกิดความเย็น พัดลมก็จะเป่า เนี่ยพัดลมตัวเนี้ย พัดลมเนี่ย พัดลมก็จะเป่าอากาศ มีความเย็น พุ่งมาหาเรา โดยมีทิศทางท่อลมหันไปซ้ายหันไปขวาหันไปตรงบังคับทิศทางลมเพราะฉะนั้น ที่เราเย็นได้ก็เพราะ เพราะ พัดลมตัวนี้เอง เป่าเอาความเย็นจากนี่มาหาเรา เพราะฉะนั้น กระบวนการน้ำยาที่ไหลออกจากนี่ก็คือ ก็จะไหลเข้าไปทาง ท่อโลหรือว่า ท่อแรงดันต่ำนั่นเองกลับเข้าไปสู่ ที่คอมเพรสเซอร์อีกทีหนึ่งนั้น วัฏจักรในการทำงานของแอร์รถยนต์ที่มันเย็นได้ก็เพราะ ใช้ระบบการอัดอัดไอก็คืออัดแก๊สนั่นเอง นั้นแก๊สตัวเนี้ย ถ้าเรา สังเกตดูดีว่าระบบรถยนต์ของเราปกติหรือไม่ ถ้าเราเติมน้ำยาบ่อยๆปีหนึ่งเติมหนสองหนแล้วผิดปกติเราต้องทำการเช็คด้วยตัวของท่านเอง วิธีตรวจเช็คง่ายๆก็คือไปดูที่กระจก รถบางคันมีกระจกตาแมวเรียกกระจกตาแมว กรองเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูบอกตาแมวเป็นไง ก็ วิธีง่ายในการตรวจเช็คด้วยตัวของท่านเองว่า ทำไมแอร์ถึงไม่เย็น อันดับแรก ก็คือดูที่ตาแมวเนี่ยกระจก รถยนต์หลายๆคันหลายๆรุ่นส่วนมากจะมีตัวนี้ ส่วนมากนะครับจะมีกระจกเราเรียกกระจกตาแมว เนี่ยมองที่ตัวกระจกเนี่ยเข้าไปมันก็จะมีน้ำยาวิ่ง มีน้ำยาวิ่ง ให้เราเห็นเลยมันจะมีน้ำยาวิ่ง ถ้าไม่มีน้ำยาวิ่ง แสดงว่า น้ำยาบกพร่องขาด ก็คือทำให้แอร์ไม่เย็นนั่นก็คือเป็นสาเหตุที่แอร์ให้ให้แอร์ไม่เย็นนั่นเองเพราะว่าอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งรั่วก็ได้ อันที่สองก็คือ วิธีสังเกตด้วยตัวของท่านเองว่าทำไมแอร์ไม่เย็นนี่คือหนึ่งหนึ่งละเนี่ยตาแมวสอง ดูที่ คอมเพรสเซอร์แอร์ ว่ามันหมุนไหม เออมันหมุนไหม เดี๋ยวจะ เอาตัวอย่างมาให้ดูว่า มันเป็นหน้าตายังไง ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดู ก็นี่นะครับ เวลาเครื่องยนต์ทำงานถ้าแอร์เย็นน่ะตัวนี้มันจะหมุนเนี่ยตัวนี้หมุนเนี่ยมันจะหมุน แต่ถ้า มันไม่เย็นก็คือตัวนี้มันจะไม่หมุนเพราะฉะนั้นวิธีตรวจสอบด้วยตัวของท่านเองก็คือให้ดูว่าตัวนี้หมุนหรือไม่ แล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนว่าตรวจอะไรต่อไป ครับผม ก็ อันนี้เป็นคอร์สที่สอนให้ท่านตรวจสอบระบบแอร์ว่าเบื้องต้นควรตรวจสอบอะไรบ้าง ที่เล่ามาก็คือบอกให้ฟังหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วต่อไปก็คือเป็นการตรวจระบบไฟ มาที่หน้ารถ ก็มีแผงฟิวส์ รถแต่ละคันแต่รุ่นแต่ละยี่ห้อ รูปร่างแผงฟิวส์จะไม่เหมือนกันแต่หน้าที่ทำงานเหมือนกันคือ เราก็เปิดแผงฟิวส์มา ดูที่ในนี้ ถ้าเมื่อกี้ ถ้าคอมเพรสเซอร์ที่ผมหมุนให้ดูเมื่อกี้มันไม่ทำงาน เราก็มาดู ไล่ดูฟิวส์ในนี้ ตัวไหนที่เขาเขียนว่า relay compressor จำนะครับข้อหนึ่ง ดู relay compressor ถ้า ดึงถ้ามันไม่หมุนแล้วดูที่ relay compressor เอามาเปลี่ยน เอาเปลี่ยน อันที่สองดูที่คำว่า relay เอ่อ thermostat เราก็ถอดมาเปลี่ยน เนี่ยมันอยู่ในแผงไงแผงฟิวส์ เนี่ยคือตัวนี้รถคันนี้จะเป็นตัวนี้ แล้วเราก็เปรียบเทียบเปรียบเทียบดู เขาจะมีบอกนะครับ ถ้าเปิดตัวนี้ออกมาแล้ว เขาจะมีบอกว่าฝาเนี่ยหันไปด้านไหน หันด้านหน้าเขาก็มีบอกหันด้านหน้า หันด้านหน้า นี่บอก อ่า แล้วก็ดูดู ทิศทาง ก็จะบอก เพราะฉะนั้น คอมไม่ทำงานแล้วก็มาดูที่ฟิวส์ตัวนี้ตัวไหนที่เขียนว่า Relay Compressor Relay Thermostat เราก็ มา จับเปลี่ยน ต่อไปก็ นอกจากเป็นระบบควบคุมไฟฟ้าแล้ว ก็มาดูที่ พัดลม พัดลมหมุนไหมนี่พัดลมตัวนี้ นี่คือพัดลมแอร์ ถ้าพัดลมตัวนี้ไม่ทำงาน แสดงว่า แอร์ของท่านก็จะไม่เย็นเพราะมันไม่ระบายความร้อนนั่นเอง เราก็ไปดูที่แผงฟิวส์เมื่อกี้ที่ผมสอนมันเขียนว่า รีเลย์ แอร์พัดลมเออ ก็ถอดออกมาเปลี่ยนซะ นี่คือพัดลมแอร์ ถ้ามันเสียมันก็แอร์ก็จะไม่เย็นได้ นั้น สิ่งเหล่านี้คือเคล็ดลับ ในการ ตรวจสอบแอร์รถยนต์แบบง่ายๆ ที่ทำให้แอร์ไม่เย็นได้ บางครั้งบางที ทุกท่านสามารถตรวจเช็คด้วยตัวท่านเองโดยที่ไม่จำเป็นต้อง รื้อออกมามากมายขนาดนี้ อันนี้คือ เอ่อเป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่จะมาถึงช่าง นั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ โปรดดูแลแอร์ของท่านด้วยการหนึ่ง รักษา พื้นให้สะอาด อย่าให้พื้นสกปรกเพราะถ้าพื้นสกปรกเมื่อไหร่แล้วก็ทำให้แอร์บกพร่องได้ง่าย ก็ ถ้าฟังแล้วมีความเข้าใจหรือสนใจหรือชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างคลิปต่อไป ก็ขอบคุณมากครับ